เซ็งเซ็งกับไม่
เออ เป็นต้นพ่อไม่มีของสักอย่าง
เหมือนในนั้นมีของอันนี้ครับ
อย่างนั้นมาขึ้นก็นอน พัก
หัวแตก
เฮ้ยเฮ้ยแกต้องคลิปมาให้คลิป เฮ้ยดูคลิปดิ
ไม่เจ็บกูเหลือกูเหลือร้อยเก้า
คลิปเลย
เสียงไง
แพ้อะไรเฮีย กูว่ากูแพ้เอา
ค่อยโหลดพีดีกันมั้ง
โดดเหี้ยอะไรสองเครื่อง มึงเล่นมือสองมือเล่นเหี้ยอะไรสองเครื่อง
แล้วพวกไปแล้ววะ
Helmet protection. Double kill.
โอ้ เอา แพ้ ดูสกอร์นั้นเร็วๆดูสกอร์นั้น
Blue team win.
เอ้ยมันไม่เข้าท้องนะ